สวัสดีครับสำหรับตัวแอปตัวนี้ก็จะเป็นแอปขอความช่วยเหลือนะครับ หลักๆเลยตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่มสำหรับขอความช่วยเหลือนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือขอความช่วยเหลือก็จะส่งไปใน กลุ่ม ไลน์ นะครับ ซึ่งเป็น Line Notification ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม โทรออกนะครับ ปุ่มฉุกเฉินสำหรับโทรออกก็คือโทรศัพท์จริงๆนั่นแหละ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ว่าโทรออกไปที่ไหนเบอร์อะไร ในหน้าที่2นะครับก็เป็นข้อมูลบุคคลก็คือ ผู้สูงอายุนะครับ หรือ ผู้ป่วยนะผู้พิการก็แล้วแต่นะครับ ผู้ที่ต้องการใช้แอปนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลลงไปได้ ตัวอย่างนะครับ ก็กรอกตามจริงว่าเป็นใคร ใส่อายุ รหัสบุคคลนะครับ รหัสบุคคลนี้ก็คือรหัสของ หน่วยให้บริการนะครับ อาจจะเป็น เลข HN ก็ได้นะครับ หรือเลขสมาชิก เลขของ ทะเบียนผู้ป่วย ทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้ นะตัวอย่าง ที่อยู่ แผนที่นะครับ ในส่วนของแผนที่เนี่ยก็จะเป็น ตำแหน่ง ตาม Google Map แล้วกันนะครับ เพื่อง่ายๆ ค่าแรกนะครับก็จะเป็น ค่าของ latitude นะครับ ตัวอย่าง เอาที่ พอดีอยู่ในหน้าจอนะครับ ของกรุงเทพ โรคประจำตัว ตัวอย่างก่อน ยาที่รักษานะครับ ก็ระบุไป อันนี้ผมก็เขียนเป็นตามแพทย์สั่งไว้ก่อน ญาติผู้ดูแลนะครับ ก็ใส่ไป ตัวอย่างอาจจะเป็น ภรรยานะครับ นามสมหมายเบอร์โทรก็ใส่ไป เพื่อฉุกเฉินนะครับ ก็ได้โทรหากันได้ อสม.ผู้ดูแลนะครับ ก็ใส่ไป แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลตัวอย่าง จากนั้นแล้วก็บันทึก นะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ เวลาส่งเข้าไปใน Line Notification เนี่ย หัวของข้อความอันแรกเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็ ผมตั้งไว้ให้แล้วว่าเป็นขอความช่วยเหลือนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ส่วนเรื่องของ Line Notify นะครับ Token เนี่ยไอตัว Token เนี่ยเราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ เวลาสร้างกลุ่มใหม่ เนี่ยเราสามารถที่จะไปล็อกอินใน Line Notify นะครับ เพื่อออกโทเค็นใหม่แล้วก็มาใส่ นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนเลขนี้ทุกเครื่องนะครับ ที่จะใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรฉุกเฉิน นะครับ ก็คืออันเดียวกันนี้ นะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น สมมุติเป็นเบอร์ผม 097 140 2758 นะครับ ตรงนี้มันก็จะโทรออกไปเบอร์ ที่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน about นี่ก็เป็นข้อมูลของผู้พัฒนาโปรแกรม นะโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ ถ้ากดขอความช่วยเหลือ นะครับ ก็จะส่งไปใน ไลน์นะครับ อันนี้คือส่งสำเร็จแล้ว คร่าวๆตัวโปรแกรมนะครับ ตัวแอปตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับ